สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวัน ทางสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวี HCTV กันสักครู่หนึ่งนะคะ หลากหลายประเด็นข่าวเช่นเคยค่ะ ที่ฝ่ายข่าว HCTV เกาะติดสถานการณ์ต่างๆนำมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่จังหวัดราชบุรีค่ะ จัดประชุมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะคะ เตรียมจัดงานมหัศจรรย์ลอยกระทงราชบุรี ประเพณี แปด ชาติพันธุ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรีค่ะ ที่ห้องประชุมหลวงยกระบัดชั้นสามศาลากลางจังหวัดราชบุรีนะคะนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในการประชุมการจัดงานมหัศจรรย์ลอยกระทงราชบุรีประเพณีแปดชาติพันธุ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงสำหรับการจัดงานมหัศจรรย์ลอยกระทงราชบุรีประเพณีแปดชาติพันธุ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดราชบุรีร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเทศบาลเมืองราชบุรีสภาวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรีและส่วนราชการในจังหวัดราชบุรีได้ร่วมกันบูรณาการจัดงานมหัศจรรย์ลอยกระทงราชบุรีประเพณีแปดชาติพันธุ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อนำเสนอประวัติศาสตร์เมืองราชบุรีและเพื่อเทิดพระเกียรติบูรพมหากษัตริย์ไทยที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวไทยและชาวราชบุรีโดยแบ่งรูปแบบการจัดงานออกเป็นสองส่วนนะคะก็คือกิจกรรมของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีค่ะจัดให้มีการแสดงประกอบแสงเสียงและสื่อผสมเรื่องเกิดกี่ชาติขอเป็นคนราชบุรีจัดแสดงระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ เวทีกลางลำน้ำแม่กลองการจำหน่ายสินค้าโอท็อประหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และการแสดงวัฒนธรรมและอาหารแปดชาติพันธุ์ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ส่วนกิจกรรมของทางเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะจัดให้มีการประกวดวงดนตรีสตริงในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การประกวดหนูน้อยนพมาศในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การประกวดนางนพมาศในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การประกวดขบวนแห่และการประกวดกระทงสวยงามในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และมีการแสดงของนักเรียนทุกวันค่ะโดยกำหนดพิธีเปิดงานขึ้นนะคะในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกาค่ะ
และวัฒนธรรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรี ตรงนี้ในส่วนที่สามนะครับคือคณะกรรมการฝ่ายสถานที่นะครับ ตรงนี้ก็ได้รับความกรุณาต่างๆครับ สำหรับคณะกรรมการฝ่ายรักษาความปลอดภัยและก็ประชาสัม จังหวัดราชบุรีเป็นกรรมการและเลขา
กลุ่มแบกเป้หิ้วกล้องท่องราชบุรีนะคะจัดนิทรรศการแสดงภาพถ่ายครั้งที่หนึ่งรักราชบุรีดูดีด้วยภาพค่ะ ที่หอศิลป์ร่วมสมัยดีคุณเลขที่สามสองสามถนนวรเดชอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีใกล้พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราชบุรีนะคะนายณรงค์คลองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานนิทรรศการแสดงภาพถ่ายครั้งที่หนึ่งรักราชบุรีดูดีด้วยภาพโดยมีนางสมนันท์เหลาวณิชวิสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีพร้อมด้วยสื่อมวลชนประชาชนเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ด้านนางสาวสันสนีมณีรัตน์ตัวแทนกลุ่มแบกเป้หิ้วกล้องท่องราชบุรีเปิดเผยค่ะว่ากลุ่มแบกเป้หิ้วกล้องท่องราชบุรีกำหนดจัดนิทรรศการภาพถ่ายครั้งที่หนึ่งรักราชบุรีดูดีด้วยภาพระหว่างวันที่สิบเอ็ดตุลาคมถึงวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาหยุดวันจันทร์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรีทั้งในด้านสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติโบราณสถานวิถีชีวิตและประเพณีวัฒนธรรมเป็นการส่งเสริมทักษะเรียนรู้เกี่ยวกับภาพถ่ายการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับการถ่ายภาพเพื่อจัดหารายได้มอบแก่สาธารณกุศลและในครั้งนี้นำรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้แก่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราชบุรีและกองทุนอาหารกลางวันเด็กยากจนโดยประชาชนท่านใดสนใจนะคะก็สามารถร่วมชมนิทรรศการแสดงภาพถ่ายครั้งที่หนึ่งรักราชบุรีดูดีด้วยภาพได้ตามวันและเวลาสถานที่ดังกล่าวข้างต้นหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม แปด ห้า ห้า แปด หก หรือ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด สี่ สาม สาม ค่ะ ชมรมราชบุรีโฟบายนะคะจัดการแข่งขันออฟโรดการกุศลต่อต้านยาเสพติดค่ะ ที่สนามหน้าวัดห้วยไผ่ตำบลห้วยไผ่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะนายอำนวยพลักษ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไผ่ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันออฟโรดการกุศลต้านยาเสพติดพร้อมด้วยสจอรรถพลพลักษ์สจเขตพื้นที่ตำบลห้วยไผ่กำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการจัดการแข่งขันร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะนายลิขิตทัดเทียมนะคะประธานชมรมราชบุรีโฟบายคณะกรรมการจัดการแข่งขันเปิดเผยค่ะว่าสำหรับการจัดการแข่งขันออฟโรดการกุศลต่อต้านยาเสพติดในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการหารายได้เพื่อการกุศลโดยรายได้ส่วนหนึ่งจะถวายวัดห้วยไผ่และอีกส่วนหนึ่งจะมอบให้กับสถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญาจังหวัดราชบุรีที่ตำบลน้ำพุอีกทั้งเพื่อเป็นการต่อต้านยาเสพติดด้วยการหันมาเล่นกีฬาการแข่งรถในสนามอย่างถูกต้องโดยมีทีมออฟโรดจากจังหวัดต่างๆนะคะได้แก่จังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดนครปฐมมหาชัยและกรุงเทพมหานครกว่าหนึ่งร้อยคันเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะสจอรรถพลพลักษ์สจเขตพื้นที่ตำบลห้วยไผ่กล่าวนะคะว่า ชมรมราชบุรีโฟบายได้ร่วมกับผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ของตำบลห้วยไผ่จัดการแข่งขันออฟโรดต่อต้านยาเสพติดขึ้นเพื่อให้เยาวชนและประชาชนที่สนใจในการแข่งขันกีฬาออฟโรดได้ชมการแข่งขันกันอย่างใกล้ชิดสจ.อรรถพลพลักษ์นะคะได้กล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าหากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จนะคะประชาชนในพื้นที่ตำบลห้วยไผ่ให้ความสนใจทางตำบลห้วยไผ่ก็จะจัดให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นในช่วงเทศกาลต่างๆต่อไปอีกด้วยค่ะ
เอออาหมวกกันน็อกนะครับ จากทีมงานคานบิน ไปแล้ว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 คานบินครับดูที่มันจะบินไปไหนไปดูดูมันบินมันบินมันจะบินมัน อ้าวมาแล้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 วเวลาดีเว้ยเฮ้ยเวลาดีเว้ยเวลาดีอาเมมอาเมมมาหน่อยนะเวลาดีเวลาดีเวลาดีต้นสะเดาลงไปเลยไม่ต้องลังเลใจลงไปลงไปแล้วขึ้นมาลงไปแล้วขึ้นมาลงไปแล้วขึ้นมาขึ้นได้ไม่ต้องใช้วินขึ้นได้ไม่ต้องใช้วินเอาชิบหายแล้วเว้ยจอด้วยมาแล้วมาแล้วทำเวลาหน่อยนะครับท่านผู้ชมระมัดระวังนะครับเผื่อวินขาดนะครับมาแล้วมาแล้ววนวินวินวินเอาว่าทำเวลาดีนะครับมาเจอตรงวินครับมาทำเวลาดีมาเจอตรงวิน
ก็ผมเองในนามสจในเขตพื้นที่นะครับแล้วก็ผู้นำครับท่านนายกอำนวยพลักษ์กำนันวิเชียรแล้วก็
เพื่อนสมาชิกที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับเพื่อนสมาชิกที่เพิ่งเดินทางมาถึงครับอย่าลืมครับมาลงทะเบียนก่อนครับ
โดยเฉพาะสถานที่ของท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านวันชัยนะครับธีระสัตยกุล
เหลือเพียงไม่กี่คันนะครับสนามนี้เนื่องจากเป็นสนามลายเดียว
ก็ได้ร่วมกันนะครับกับประธานชมรม ออฟโรดของจังหวัดราชบุรีนะครับขอสถานที่เพื่อจัดการ แข่งขันนะครับกีฬาออฟโรดครั้งนี้เพื่อต่อ
อ่ะเดี๋ยวผมจริงๆ
ต้าน ยาเสพติดนะครับเพื่อให้เยาวชนแล้วก็
ท่านนายกก็ชอบ adventure นะครับเดี๋ยวจะให้ท่านนายกกับสจท่านสจกลับไปยังเนี่ย
พี่น้องชาวตำบลห้วยไผ่นะครับ มี
ให้นั่งเป็นประธานเปิดการแข่งขันสักรอบครึ่งรอบครึ่งรอบ
มี ความสุขแล้วก็ ร่วมกันที่จะจัดกิจกรรมนี้นะครับ
เอาแบบ slow motion นะพี่ลิขิตประธาน
แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันออกพรรษา
ประธานนะเอาแบบ slow motion นะฮะเอาเอา
ของ คน ไทยเรานะครับก็ถือโอกาสนี้มาจัดร่วมกันนะครับเพื่อเป็น
เอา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 ครึ่งลายพอ
ขวัญกำลังใจให้กับเด็กเยาวชนของตำบลห้วยไผ่แล้วก็
นะฮะ
ลูกหลานชาวตำบลห้วยไผ่
นายกผมงานเยอะด้วยนะครับแต่อย่าให้สแมงอย่าให้เอวเอวเคล็ดไปแล้วครับนะ
ให้ต่อต้านยาเสพติดในครั้งนี้ต่อไปนะครับ
ค่ะถ้าถ้าเกิดมีมีการจัดขึ้นเป็นประจำอย่างนี้คะถ้าจะ
โดยเฉพาะเอว ในช่วงนี้นะครับนักแข่งนะครับพร้อมแล้วครับเตรียมดูลายได้เลยนะครับ
ผมคิดว่าวันนี้นะครับก็ คงจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับรวมถึงผู้นำนะครับในพื้นที่แล้วก็ประชาชนก็คงเห็นชอบ
อ่าเดี๋ยววิ่งตามลายให้ดูนะครับนะอาจจะไม่ไม่ไม่ทำเวลานะครับนะ
นะครับเพื่อเป็นโครงการดีๆอย่างนี้กิจกรรมดีๆอย่างนี้ก็คงอาจจะมีต่อๆไปในอนาคตนะครับในทุกๆปีนะครับ
ก็วัตถุประสงค์ในการแข่งขันในครั้งนี้นะ
อ่าสากลนะครับนะพวกเราคงไม่ได้บังคับนะ
เราก
นะ
็
นะกำนันนะ
เพื่อต่อต้านยาเสพติดนะครับและการกุศล
ห้ามใส่กางเกงในนี่ไม่ใช่กติกานะครับห้ามใส่กางเกงในลงไป
รายได้ที่เราเราได้จากการแข่งขันครั้งนี้ ส่วนหนึ่งเราถวายวัดห้วยไผ่นะครับ
เออ
อีกส่วนหนึ่งเราจะมอบ
ตัวนี้แกก็ยังพยายามให้เพื่อนเดือดร้อนแล้วแกก็ไปกับลูกแกสองคนมานะไปช่วยสองคนพ่อลูก
เด็กพิการทางปัญญา ราชบุรีน้ำพุครับผม
ค่ะ
ครับนะ
ครับ
ไม่ทราบว่ามีรถเข้าร่วมการแข่งขันวันนี้เยอะมากน้อยแค่ไหนจากที่ไหนกันบ้างอะคะ
นะ
ตอนนี้ก็มีประมาณ
ส่วนท่านผู้ชมก็ ใจเราสักครู่หนึ่งครับความมันผมบอกเลยครับถ้าใครไม่เคยชมนะนานๆมันจะมาสักทีนะครับ
เรารับสมัครให้สี่สิบคันครับผม ยังยังครับตอนนี้มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับผม
พอดีคุณลิขิตก็ถูกหวยสามตัวบน
ครับผม ตอนนี้
เหมือนว่าจะมีการจัดในครั้งหน้าต่อไปอะค่ะ
นะพอคนชอบนะคนไม่ชอบประมัน
อ๋อเราก็มีทางกลุ่มชมรมเราจะไปช่วยเหลือชมรมอื่นตลอดอยู่แล้วครับผม
นะครับนะ เราผู้ชมก็มาดูความชิบหายของเจ้าของรถเท่านั้นเองนะครับรถพังบ้างนั่นหักบ้างซ่อมสองหมื่นสามหมื่นเราสะใจ
มันก็ จะได้ เพื่อนมามาช่วยงานเรานะครับเราไปช่วยงานเขาก่อนเขามาช่วยงานเรา
นะครับโอ้โหพังแล้วเว้ยพังแล้วเว้ยเสียเงินแล้วเว้ย
ครับ งานนี้ก็คิดว่าจะมากันมาร้อยกว่าคันครับ ครับทำออฟโรดครับผม
เราไม่เสียเพราะเราได้ชมฟรี
จากเมืองกาญ
นะ
แล้วก็เพชรบุรีนครปฐม
เดี๋ยวให้ให้ทางรถสัมภาษณ์กันนะ
มหาชัยแล้วก็กรุงเทพครับครับผม
มาแล้วมาแล้วมาเลย หลักๆนะครับกิตีแอร์ ระหว่างที่รอมันลุ้นเถอะครับ นะซูบินอะไร ครับครับครับไปแล้วครับเวลาเวลาต้องกันได้อย่าเข้าไปในลายแข่งขันนะครับอย่าเข้าไปในลายแข่งขันระมัดระวังกัน
ไปดูกันที่การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดนะคะนัดนี้ค่ะวัดสิงห์นะคะพบกับทีมสงวนหญิงค่ะโดยเกมนี้ทั้งสองทีมนั้นสู้กันอย่างสุดมันก่อนที่ทีมวัดสิงห์นั้นจะเอาชนะสองเซตรวดค่ะ ไปดูกันที่การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดที่สนามเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะเป็นการแข่งขันในวันที่ หก รอบแรกสายคู่เอกประจำวันเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างทีมวัดสิงห์พบสงวนหญิงเริ่มการแข่งขันแต้มแรกเป็นของทีมวัดสิงห์ค่ะจากจังหวะที่ผู้เล่นสงวนหญิงทำพลาดเองนะคะแต่บอลหลุดออกนอกเส้นไปไกลจนทีมวัดสิงห์นั้นมีจังหวะขึ้นตบทำได้อย่างดีเยี่ยมค่ะทำให้แต้มหนีห่างเป็นห้าต่อสี่จังหวะเกมดำเนินไปอย่างสูสีนะคะจนสกอร์เป็นสิบต่อสิบจังหวะต่อมาวัดสิงห์ตั้งบอลให้เพื่อนคู่หูกระโดดตบเต็มข้อค่ะลูกพุ่งลงสายด้วยความรุนแรงแต้มเป็นของวัดสิงห์ขึ้นนำสิบเอ็ดต่อสิบถัดมายังคงเป็นเกมบุกของวัดสิงห์นะคะหนีไปที่สิบสองต่อสิบเซตแรกทีมสงวนหญิงมีโอกาสขึ้นตบทำแต้มได้หลายครั้งแต่ด้วยพลังตบอันรุนแรงของวัดสิงห์จึงทำให้ลูกขึ้นตบโล่งๆผู้เล่นขึ้นบล็อกไม่ทันนะคะจนจบเซตแรกวัดสิงห์ชนะสิบห้าต่อสิบค่ะกลับมาสู้กันต่อในเซตที่สองนะคะสงวนหญิงเริ่มเน้นเกมมากยิ่งขึ้นค่ะพยายามปรับจังหวะการเล่นของตนเองและฟอร์มการเล่นของตนเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะจนทำให้สงวนหญิงนำขึ้นมาได้เจ็ดต่อสองทั้งๆที่เริ่มเซตสองมาได้ไม่นานนักจังหวะถัดมานะคะเป็นทีมของวัดสิงห์เลือกตีลูกไปลงท้ายคอร์ตค่ะสกอร์ขึ้นไปที่แปดต่อห้าวัดสิงห์นะคะพยายามคุมเกมให้ได้ค่ะตลอดจนทิ้งแต้มห่างออกไปที่เจ็ดต่อเก้าช่วงท้ายเซตวัดสิงห์ทำแต้มได้เป็นแปดต่อสิบสองซึ่งทางทีมของสงวนหญิงนั้นพยายามที่จะตีลูกใกล้ลงท้ายคอร์ตนะคะแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะกลายเป็นบอลออกไปจนวัดสิงห์เก็บเซตสองได้สำเร็จค่ะชนะไปด้วยสกอร์แปดต่อสิบห้าส่งผลให้ทีมวัดสิงห์ชนะไปด้วยสกอร์สิบห้าต่อสิบและแปดต่อสิบห้าค่ะ ไปต่อกันที่การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสาม นะคะ นัดนี้ค่ะ ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นั้นออกไปเยือนเชียงรายยูไนเต็ดค่ะ ก่อนที่เชียงรายนั้นจะเฉือนเอาชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ ที่สนามยูไนเต็ดสเตเดียมค่ะ เชียงรายยูไนเต็ดนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ในการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสาม เริ่มเกมทั้งสองทีมเล่นกันอย่างสนุกสูสี จนในนาทีที่ สิบเอ็ด ค่ะ เจ้าบ้านได้ลุ้นก่อนเมื่อชยุทธนาคชำนาญนายทวารราชบุรี เตะเปิดเกมไม่ดีนะคะ ลูกไปเข้าทางของนูรุส ก่อนจะจ่ายให้เลโอนาร์โด หลุดเข้าไปยิงบอลสวนตัวชยุทธเข้าไปตรงตะข่าย เชียงรายขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์หลังจากโดนขึ้นนำนะคะ ราชบุรีพยายามบุกเข้าใส่ค่ะ และในนาทีที่ ยี่สิบหก ก็เกือบตีเสมอได้นะคะ เมื่ออัธพลหนูพรมได้จังหวะยิงไกล ธนงศักดิ์ทุบบอลออกมาแต่ไปเข้าทางปืนของรัตนเพชรอาภรณ์ยิงซ้ำเข้าไปอีกค่ะ แต่บอลเหินออกข้ามคานไปอย่างน่าเสียดายจากนั้นในนาทีที่ สามสิบห้า ค่ะ ราชบุรีได้ลุ้นอีกครั้ง จากจังหวะที่รัตนเพชรอาภรณ์สับไกลระยะ ยี่สิบห้า หลา ฟุตบอลพุ่งเลียดกำลังจะเข้าประตูนะคะ แต่ธนงศักดิ์นั้นยังพุ่งไปปัดบอลออกไว้ได้อย่างหวุดหวิด เกมผ่านมาถึงช่วงท้ายค่ะ ราชบุรียังคงบุกหนัก ในนาทีที่ สี่สิบสอง นะคะ ทีมเยือนได้ลุ้นอีกครั้ง จากการเปิดฟรีคิก สามสิบ หลา ของอองลีโจเอล ที่โยนมาให้จอห์นโอเบกอน เข้าไปชาร์จ แต่โอเบกอนนั้นกลับยิงหลุดออกไปทางด้านหลังนิดเดียวเท่านั้นค่ะทำให้จบเกมในครึ่งแรกนะคะ เชียงรายยูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ เริ่มเกมในครึ่งเวลาหลังนะคะ ทีมเยือนยังเปิดเกมบุกเข้าใส่ค่ะ ในนาทีที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ รัตนเพชรอาภรณ์ได้จังหวะยิงไกลด้วยเท้าขวานะคะ แต่บอลยังไปเข้าทางของธนงศักดิ์ รับบอลเอาไว้ได้ค่ะ จากนั้นในนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ ราชบุรีเกือบได้ประตูตีเสมออีกครั้ง เมื่ออัตพลหนูพรมโยนฟรีคิกเข้าไปในกรอบเขตโทษ จอห์นโอเบกอนโฉบขึ้นมาโขกส่งบอลเข้าตรงตะข่ายแต่ไลน์แมนให้เป็นประตูล้ำหน้าค่ะเกมยังคงเป็นของราชบุรีนะคะ ที่เปิดเกมบุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่อง ในนาทีที่ หกสิบสาม ทีมเยือนได้ลุ้นประตูตีเสมออีกครั้ง จากลูกฟรีคิกฝั่งขวาของอัธพลหนูพรม เปิดเข้ามาที่เสาแรกให้กับดักลาสคาเดโซ ขึ้นโมงค่ะ แต่บอลพุ่งหลุดออกหลังอย่างน่าเสียดาย จากนั้นในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ นะคะ ราชบุรีได้โอกาสทองอีกครั้งค่ะ จากลูกฟรีคิกกลางสนาม อัธพงษ์หนูพรมเปิดโด่งเข้าไปในกรอบเขตโทษ ดักลาสคาเดโซ วิ่งโฉบเข้ามาโขกเน้นๆนะคะ แต่บอลยังไปติดเซฟของธนงศักดิ์รับเอาไว้ได้อย่างสบายค่ะ ช่วงเวลาที่เหลือค่ะ ราชบุรีพยายามที่จะบุกหนัก แต่ก็ไม่สามารถยิงประตูได้นะคะทำให้จบเกมเชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันแล้วนะคะหากคุณผู้ชมพลาดโอกาสในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วนั้นคุณผู้ชมสามารถรับชมและอ่านข่าวสารย้อนหลังได้นะคะคลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ซี ที วี ทู ยู ดอท คอม แหล่งรวบรวมข้อมูลข่าวสารเลขหนึ่งช่องทางที่ช่องทางของ Facebook ค่ะคลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอช ซี ที วี นิวส์ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถรับชมและอ่านข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วย้อนหลังได้เช่นกันค่ะเช่นเคยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัทหัวช้าง Cable BroadBand จำกัดหรือ HCTV ของเรานะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดพื้นที่ให้บริการและรายละเอียดต่างๆได้เช่นเคยค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สอง หมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วนะคะที่ฉันกาญจนาสิมมาและฝ่ายข่าว HCTV ทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ